กันมา
นี่รถติดอยู่เนี่ย
โคตรติด
หลายสิ่งนะ
ใส่ไปสิ ใส่ไป จะดูดีมาก
โอ้โห
น่ารัก
น่าพาไปรักษา
คุยหน้าตาดีอ่ะพี่พัน
เดินไม่เห็นทาง
เชิญหมายเลข008ที่ช่อง4ค่ะเชิญหมายเลข008
อย่าเลยอย่างนี้แหละ
ที่ช่อง4ค่ะ
เขาไล่ออกจากร้าน
เชิญหมายเลข008ที่ช่อง6
หัวยุ่ง
เชิญหมายเลข
โอ้ sorry ก็ไม่ถึงหนูเนี่ยถึงแล้วเนี่ย
นั่นแหละต้องให้คนสูง
ชื่องานเหรอ ลืมเลย
Line Sticker
ขอบอกเลยว่ารอบข้างเรานะวันนี้ขอบอกเลยว่ามีน้อง AF มาด้วยนะกับน้องโซ่และน้องไอซ์นั่นเองค่ะ เขาบอกเลยว่าน่ารักมากๆเลยแล้วก็ยังมีอีกสาวน้อยแล้วก็อีกหนึ่งหนุ่มด้วยโอ้โหเขาบอกเลยว่าซุกซนมากเลยคุณขาวิ่งเล่นอยู่แถวนี้เลยนั่นก็คือน้องยายไหมกับน้องปาวานนั่นเองโอ้โหน่ารักมากๆเลยนะที่จะมาร่วมร้องเพลง
อายุน
ขอบคุณครับ
แต่ยังจะ บ้างคะโอ้โหเขาบอกเลยว่าน่ารักมากๆเลยคุณแพมขานี่เลยนะจบไปแล้วค่ะสำหรับ3เพลงนั่นเองนะต้อนรับช่วงเทศกาลคริสต์มาสน่ารักมากๆเลยคุณแพมอบอุ่นมาก
นะคะเปลี่ยนชื่อให้ดิฉันตลอดเลยนะชื่อแพมก็ได้ อาจจะบอกว่าในตอนนี้เมื่อสักครู่นี้ค่ะเห็นนะคะน้องตะวัน
ค่ะ แล้วก็
กำลังแจก
ถูกต้องเป็นของขวัญต้อนรับวันคริสต์มาสนั่นเอง
ปฏิทินนะคะที่มี
โอ้โห
ลายโอ้โหบราวน์แล้วก็พัวนี
ถูกต้องนี่เลยค่ะน้องมาแล้วน้องมาแล้วนี่เลยค่ะ
่ ไหนแจกอะไรคะโชว์พี่ดูหน่อย
น่ารักมากเลยเป็นปี
ปฏิทิน
ของปีหน้า ช้านะเขาบอกว่า
ถูก
กติกาของเรารอบนี้ง่ายๆ
ง่ายมากๆค่ะแน่นอนว่าด้านซ้ายมือของเรานะคะ
โอ้โหถูกต้องค่ะไหนเอาอย่างนี้ดีกว่าในที่นี้นะใครที่รู้ตัวว่ามีสติกเกอร์ไลน์ของชูมุกเชนแล้ววิ่งเลยขอหนึ่งคนค่ะใครมีไหนดูหน่อยมีหรือเปล่า นั่นเองนะ ในที่ชานะ ของคุณ น่ารักมากเลยแต่ที่ฉันบอกว่ารอบนี้กับการ ไหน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 คุณสวยของเรามาแล้วค่ะนี่เลย
จี ต้องขอบคุณเขาต้องบอกว่าเชี่ยเชี่ย สวัสดีบอกว่าหนีห่าว ที่เคยเรียน
เย่ไหมเย่ไหม เย่ไหม
ได้ไหมปาวานปะเดี๋ยวต้องไปเดินละ
อย่าแย่งกันแจกเด็กคนมีเยอะ
น่ารักจังเลยอยากเรียนกับปาวาน
ได้เลยค่ะเอาอย่างนี้ดีกว่านะในรอบนี้กติกาของเราคุณสามารถมีของแย่งกันเออ ใคร มากคุณจะต้องมี3 สิ่งที่ฉันบอกนะ อย่างแรกค่ะคุณเลยคุณจะต้องใช้ระบบในระบบชูเอสค่ะ
อ๋อ
ไม่ได้ระบบชูเอสนี้จะได้หน้าเลยค่ะและนู้นใช้
ค่ะ
ได้เลยค่ะ
นะคะก็ ที่ถ่ายรูปกับพี่หรือเปล่าชมได้เลย
ใช่ค่ะเดี๋ยวช่วงนี้ขอพักเสียงของกันสักครู่หนึ่งค่ะขอบคุณมากค่ะ
ไปค่ะไปค่ะ ไปค่ะเชิญค่ะ เชิญค่ะโทษนะคะโทษนะคะโทษนะคะ
ไปไหนวะ
เดี๋ยวลงลูกลงไป Siam Paragon มีใช้พารากอนด้วยใช่ไหมคะ
อุ้ยไม่ลงไปก่อน
ลงไปไม่ทันแล้วอ่ะ ใช่ค่ะชั้นล่างเลย อยากกินขนมเลยอ่ะ แต่เราไปไม่ถึงตรงนั้นนะ หนักไหมโซ่ หนัก ยายใหม่อายุเท่าไหร่ละคะ 8 ขวบครับ แล้วปาวานอายุเท่าไหร่แล้วครับ ไปไหนต่อ
เดี๋ยวเราควร
เดี๋ยวรอขบวนแป๊บนึง เดี๋ยวรอขบวนแป๊บนึงนะคะ นี่หนูนั่งอยู่นะคะ มาต่อเลยลูกแล้ว นะคะขอนั่งอะไรลูก เด็กๆตามขบวนให้ติดนะคะมา มาเร็วค่ะ หนูอยู่ไหน
ไม่รู้อีกว่า
วันนี้เราเดินไกล
โซ่ไหวแล้ว
เดี๋ยวเราช่วยแพ็คกันเป็นขบวนหน่อยนะคะ
วันเดินบ้างดีกว่าลูก
เดิน
หลังดีไหม
ก็ได้นะ
จะได้สักเท่าไหร่
ไปรอที่บันได
ระวังจะกระโดดนะระวัง ระวังก่อนดีๆนะ
เร็ว